ตวงตั้งเตาวันนี้มาในเมนู ตับและเซี่ยงจี๊ผัดพริกหอมค่ะ เรามาดูวิธีล้างตับและเซี่ยงจี๊กันค่ะ เราจะเลือกตับหมูแบบสีไม่แดงแป๊ดแบบนี้เขาเรียกว่าตับแป้งค่ะ เราจะหั่นตับออกมาเป็นชิ้นหนาๆประมาณ1เซนเราจะต้องระวังพวกผังผืดพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราหั่นออกมาแล้วเราจะตัดผังผืดออก หายไปแล้วผังผืด ไม่มี มีแค่รู โอเคค่ะ เราได้ตับเรียบร้อยแล้ว เราจะไปหมักตับค่ะ เราจะหมักตับของเรานะคะ ด้วยเบกกิ้งโซดาเล็กน้อย แป้งมันค่ะ เราจะแช่ตับเอาไว้แบบนี้ค่ะ เป็นเวลา 15 นาที เราจะมาล้างทำความสะอาดเซี่ยงจี๊นะคะ เซี่ยงจี๊หรือว่าจริงๆเขาเป็นไตหมูส่วนของไตเนี่ยก็จะมีกลิ่นนะคะ จะมีกลิ่น วิธีที่เราจะไม่ให้เซี่ยงจี๊มีกลิ่นเนี่ย เราจะต้องผ่าและทำการล้างแบบสะอาดสะอาดเลย เราจะเอาส่วนของผังผืดตรงนี้ค่ะ ออกให้หมดค่ะ เดี๋ยวเราหั่นแล้วก็แล่ส่วนผังผืดของเซี่ยงจี๊ออกแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่าก่อน1รอบค่ะ หลังจากที่เราล้างเซี่ยงจี๊นะคะ ด้วยน้ำสะอาด1รอบค่ะ เราจะมาล้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เซี่ยงจี๊เนี่ยสะอาดแล้วก็ไร้กลิ่น เขาเรียกกลิ่นอะไรอะกลิ่นสาบ ก็ล้างด้วยเกลือค่ะ คลุกเคล้าเข้าไปเลย เกลือแบบนี้ค่ะ แล้วก็ แป้งมัน น้ำส้มสายชูค่ะ เราจะทิ้งเขาไว้ประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะ เราจะล้างออกด้วยน้ำอีกหลายๆรอบค่ะ ล้างเซี่ยงจี๊ออกด้วยน้ำเปล่า อันนี้เราจะล้างโดยเฉพาะตัวพริกขี้หนูนะคะ จะมีสารปนเปื้อนยาฆ่าแมลงสูงมาก เพราะฉะนั้นการที่ล้างแบบลวกๆหรือว่าล้างแค่ผ่านน้ำเนี่ยมันไม่พอค่ะ เราจำเป็นจะต้องล้างเขาด้วยน้ำยาล้างผักผลไม้เวทก้าค่ะ สามารถที่จะสลายสารปนเปื้อนได้ถึง 99% ค่ะ เวสก้านะคะจะมีทั้งแบบน้ำแล้วแบบน้องใหม่เป็นแบบผงค่ะ สามารถเลือกใช้ได้เลย เพียง 3 ปั๊ม ต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ แช่ผักหรือผลไม้ทิ้งไว้ 15 นาที ก่อนล้างออกอีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำเปล่าค่ะ เรามาเตรียมพวกเครื่องผักต่างๆค่ะ ก็จะมี ต้นหอม อันนี้เดี๋ยวเราหั่นท่อนไว้ หอมใหญ่ เราจะมีกระเทียมค่ะ โอเคค่ะ เราก็ เตรียมไว้ เราจะหมักตับหมูของเรานะคะ ด้วยซีอิ๊วขาว Madame Tuang ค่ะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีผงชูรส เป็นซีอิ๊วหมักธรรมชาติค่ะ มีน้ำมันหอยค่ะ Madame Tuang ค่ะ ไม่มีสารปรุงแต่งกลิ่นสีสังเคราะห์ ไม่มีสารกันบูดค่ะ ไม่มีผงชูรสด้วยค่ะ แป้งมันเล็กน้อย หมักเซี่ยงจี๊ค่ะ ด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ของ Madame Tuang ค่ะ เราหมักเขาทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีค่ะ ก่อนเอาไปผัดค่ะ เราจะเริ่มจากการเอาตับของเรานะคะ ลงไปลวกก่อนค่ะ ลวกเพื่อให้ข้างนอกเขาสุกแล้วก็ยัง ความชุ่มชื้นทางด้านในค่ะ ลวกตับแบบเร็วๆ นับ1ถึง10 พอแล้วค่ะ 10 วินาที เสร็จแล้วพักไว้ เราจะลวกเซี่ยงจี๊ค่ะ เรามาดูความสุกของตับนะคะ ที่ลวกไว้แล้วว่าสุกขนาดไหน นี่ข้างในมันยังไม่สุกเห็นไหมคะ เราต้องทำให้สุกประมาณนี้เพื่อที่จะเอาไปผัดต่อมันจะไม่เกินไฟ มันจะไม่สุกเกินไปค่ะ น้ำมันลงไปเล็กน้อย กระเทียมและพริกลงค่ะ พริกหอมค่ะ ใส่หอมใหญ่ น้ำพริกเผาค่ะ ชวงเจียนะคะหรือว่าพริกหอม พริกไทยค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำเล็กน้อย ตอนนี้ เร่งไฟค่ะแล้วเราจะเอาตับลง เซี่ยงจี๊ค่ะ หอมมากเลย ต้นหอมค่ะ โอเคพอ มาชิมกัน เซี่ยงจีค่ะ อร่อยมาก เซี่ยงจียังกรอบแล้วก็รสชาติมีความหอมหลายๆหอมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกหอมแล้วก็ตัวน้ำพริกเผานะคะมีความหอมแบบของน้ำพริกเผาเจือปนอยู่ด้วยแล้วตัวชวงเจียหรือพริกหอมเนี่ยเขาให้ความหอมซึ่งเข้ากับตัวเครื่องในสัตว์อย่างนี้แบบมากๆเลยค่ะมีความหอมแบบสุดๆสุดหอมเลยค่ะไม่รู้จะหอมยังไงแล้วเนี่ยหอมเยอะไปไหนลองดูค่ะต้องบอกว่าเซี่ยงจีเนี่ยไม่หลงเหลือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เลยนะคะใช้วิธีล้างนี้เนี่ย work สุดๆเลยค่ะ อันนี้ตับหมู ขอโทษ ดูข้างในก่อนมันสุก 100% ค่ะแต่ว่ามันยังชุ่ม แล้วก็นุ่มจุยซี่อยู่ในเนื้อตับ นุ่มด้วยไม่เหนียวเลย ทำแบบนี้นะ อร่อย ขอฝากเมนูนี้ไว้นะคะตับเซี่ยงจี๊ผัดพริกหอมค่ะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Madame Tuang ด้วยนะคะเป็นกำลังใจกันค่ะแล้วติดตามกันใหม่ได้ค่ะตวงตั้งเตาลาไปก่อนบาย อร่อยมาก